สวัสดีครับผม มาครับ วันนี้อยู่กับทีมงานใบบุญนะครับผม วันนี้มาบ่หลายครับวันนี้ มากันแค่สามลำนะครับ สามลำสามค่ายนะครับ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย นี่ครับ ออกตัวมาก่อนนี่ก็เป็นพี่ใหญ่หัวขบวนนะครับผม 7840 โอ้ ไง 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 นี่ครับ วันนี้เขามาลงหางสามนะครับผม ครับ ตามมาด้วยคูโบต้า M108S นะครับผม นี่ครับ ลงหางสามครับ วันนี้ลงหางสาม โอ้ ไถเลิกคักเลิกแน่ 78 ไหม มาแล้วครับ คูโบต้า 108S ข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นค่ายสีแดงนะครับผม แมสซี่ 4708 เออ ไงหอมหอม โอ้ อ่ะ แมสซี่เข้ามาแล้ว วันนี้มาสามคันนะครับผม เขาบอกว่าวันนี้มาไม่เยอะ โอ้ แมสซี่เขาเอียงแรงๆ เลยครับ สามค่ายดัง มีแต่ตัวแรงๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แมสซี่ 4708 85 แรงม้าพลังเทอร์โบ เออ ครับมาดูมุมย้อนแสงกันบ้างนะครับผม กลับลำมาแล้วครับ7840เรา โอ้ไงขนาดครับผม ก็สิบ่เห็นเขาเจ้าจี้ด่ากันหรอกครับเพราะว่าสองคันข้างหลังมันมีตู้แอร์นะครับ มันจี้ด่ากันบ่ได้ครับมันหายใจบ่ออกว่าไง โอ้พี่ใหญ่เรา ไถชิวๆเลยครับ มึงรอดไงขนาด ดินแปลงนี่มันเป็นดินเหนียวนะครับผม นะครับนาดินมันไถไว้มันก็ได้แห้งเร็วนะครับ หนักเอาเรื่องนะครับผม ดินเหนียวเหนียวจนได้ เอาขี้ดินนะ <laughs> เอาขี้ดินมัดใส่หางไว้นะครับเพื่อจะให้มันถ่วงน้ำหนักลงไปอีก นะครับดินเหนียวไถยากนะครับไถหางเบิกๆบ่ค่อยลงนะครับผม คูโบต้า M108S โอ้โห มึงอะไรรถดินเป็นดินน่ะ ดินมันเหนียวแห้งครับมันไถบ่เข้า ไถเข้ากันนักรถนะครับ ถ้าใส่หางสามสี่ที่น่ะว่าได้กินแล้วแถวนี้ ใช่แน่แต่ของเจ้ามันเป็น น่าจะเป็นหางไข่หลีนะครับ คุณครับขนาดขี้ดินสาดขึ้นฮอดอัน ฮอดโค้งผานอ่ะ มันเหนียวแห้งครับแม่บอก มาดูน้องเล็กเราบ้างครับเมสซี่4708โอ้ ไงเป็นไง มึงเหรอครับรถบืนเป็นบืนครับมันเป็นดินเหนียวครับมึงไง แต่ว่ามันก็สิบ่เห็นหรอกครับมันไง การม้วนดิน เอาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการไถหางบุกเบิกของทั้ง3คันทั้ง3รุ่นกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอาไปชมกันเลยนะครับผม นะครับ มาฟังเสียงพี่ใหญ่เขาจักหน่อย นี่ครับ ไปงุยๆนะครับ แต่ว่า 108 ครับ แมสซี่นำบ่ทันนะครับนี่ ไปจังเสีย มึงมันคือซ่านะครับ ตัวรถมันใหญ่ครับผม นี่ครับ เหมาะอีหลีครับกับงานแบบนี้ หางบุกเบิกกับดินเหนียวๆจังสิ หน้าดินก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่ว่าข้างใต้ยังเปียกซุ่ม ซุ่มดีขนาดนะครับ นี่ครับ น่าจะเก็บเศษ นี่ครับ สิถ่ายให้เบิ่งหม่องไถขึ้นมาใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับนี่ สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดนะครับเนาะ มีแต่คันแรงๆนะครับ มันก็มีใหญ่มีน้อยธรรมดาแหละครับ รถไถ <laughs> ตามสภาพตามราคาเงินเนาะ <laughs> คันใหญ่ก็แฮงนะครับ คันน้อยก็บ่แฮงปานใด หันมาไถนำหมู่ อ่ะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชมทีมงานใบบุญนะครับ ไถหางบุกเบิกสามค่ายสามยี่ห้อนะครับผม มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สิไปถ่ายคันใดไปถ่ายอยู่ไส ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ